พี่ขุนทำน้องทำไมน่ะลูก หืม อืมอืมอืมทำน้องทำไม หืม ไม่ทำน้องนะลูก อยู่ด้วยกันดีๆพี่ขุนอย่านักเลงลูก หวานลงมาลูกหวานลงมาลงมาแล้ว ลงมาหาแม่แล้ว ชอบรังแกน้องอยู่เลยน้องก็กลัวสิลูกหนูตัวใหญ่อะ มาเร็ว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  ปะเข้าบ้านปะ ปะเข้าบ้านปะ ลงมาแล้วน้องลงมาแล้ว น้องลงมาแล้วอืม หยอกอยากเล่นกับน้อง น้องก็ไม่อยากให้เล่นด้วย อ่ะอ่ะสู้กันอ่ะอ่ะสู้กันอ่ะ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 น้องก็ไม่ใช่ย่อยอ่ะ อืม